ต้มอึ่งครับต้มอึ่ง อลังการเลยบัด
อืมอืม
ตัว
อ๋ออาจจะไม่นี่มัน
ลาบไก่
มือ
เสร็จเรียบร้อยครับผม
ต้มไข่เนาะ
นี่เลย
นะ
เหลือ
เอาเหลือแหละเนาะ อันนี้มัน
สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายพี่น้องตอนแลงครับผม นี่ครับ นี่แรงงานไทยเกาหลีใต้ครับ นี่มากินข้าวกินน้ำตอนแลง มื้อนี้ได้เมนูลาบไก่ครับผมตอนนี้กำลังซอยหอมอยู่
เมนูวันหยุดดิ
หอมแดง ครับพี่น้องครับลาบไก่กับต้มอึ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้มอึ่งจักหน่อยครับผมโอ้ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ ต้มอึ่งมาอึ่งมาตะบ้านเฮา
ดีได้ยังไง
นี่ครับปาโต
ไทยแต่ไทยสด เห็นนะ
อลังการ ต้มอึ่งครับแพ็คนี่30,000บ่พี่ เห็นปะ
จักตูนะ
อาทิตย์ได้จักตัวอยู่นี่5ตัว5ตัว30,000นำเข้ามาจากบ้านเฮา ครับเจ้าที่มาลาบไก่แซ่บๆสู่พี่น้องกิน <coughs> มาพี่น้องครับลาบไก่สู่กินครับบัดมื้อนี้ เนี่ย ป่นครับ ผู้นึงเพิ่น คั่วไอ้ พริกเสริมอยู่พุ่นเพิ่นย้านบ่เผ็ด
พูดเนาะหัวไก่นี่แหละ
โอ้ข้าวคั่วนี่หอมๆเลยคั่วใหม่ๆครับ เนี่ย อาหารอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ จัดข้าวเหนียวพร้อมเรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่น้ำบักนาวบักนาวบ่มีใส่น้ำเปรี้ยวแทนน่ะ นี่ ง่ายๆครับ ข้าวบ้านเฮา
เอาบักหน้าวันนั้นเบิดหรือว่าเหลือหรอ
น้ำปลาสักหน่อย หมดแล้วบักนาวสด ตัดเกลือหน่อย
อันนี้ก็
โอ้ย เป็นไก่เหนียวเด้อมื้อนี้ บ่ได้ต้มดูกต้ม น้ำต้มเป็นน้ำต้มต้มอึ่งแทนพี่น้อง ต้มอึ่งพร้อมมื้อนี้เดี๋ยวพากันมาเบิ่ง
ไป
มีต้มอึ่งพร้อมครับ
ยังไง โอ้
ปะโธ่
มาแล้ว เสียงมาแล้วหนีมาแล้ว
น่ากินมาก
มาแล้ว
โอ้ยมันก็บ่นัวแล้วเนาะลืมใส่ผงชูรสแหม โอ้ยใส่ล่ะ ใส่แป้งนัวนี่บ่ได้ดอกครับ ไปร้านที่เขาว่าบ่ใส่ผงชูรสนี่บ่กินซ้ำแหม ผมบ่กินอีหลีอ้าย
เขาบ่บอกดิแต่เขาบอกเขาจะเป็นไงแต่เขา บอกนี่มันต้องหูอยู่
บ่ใส่บ่กินนะ
อะไรมันบ่บอกสิ ไอ้ผมต้มแซ่บคือกันไปดูเราเฮ็ดมันเป็นคนละเรื่องเขาต้อง
อยู่ฝั่งลาวใส่เป็นซองติซอง5บาทเทใส่เบิดติ
ไป
ปาดโธ
เห็นเขา
่
บ่ โอ้ยว่าอย่าเลยครับ เวลาซื้อลาบซื้อก้อยเขาสิไปเบิ่งเขาเวลาเขาปรุงตัว เพราะว่าลางคนนี่มัน
เนี่ยเรียบร้อยครับผม
ปรุงนัวอย่างเดียว
อู้หอม ใจบอกว่าไปหอม
ธรรมดา
เจ้าเลยบัง
อีพียังอันรถปีกยังบ่ได้อันนี้เด้ ยังเครื่องอีกด้วยนะ
เปรี้ยวหน่อยเนาะ โอ้เผ็ดได้ที่ละ
โอ้หอมกว่า
หอมกว่าไอ้วะ
ไปกันแล้วกัน เดี๋ยวไปปั้นไม่
มื้อนี้ นี่มีหอมแดงครับพี่น้องครับนี่
จะปั้นไม่ด่วนเขากินมีอะไรอ่ะโอเคเพราะว่ากันปั้นไม่ดู
เขาเจ้าเขาเจ้าถ้าเขาเจ้า
เขาเจ้าเนี่ยกูไอ้เขาเดี๋ยว
ข้าวเหนียวเนี่ย
เตรียมติ๊บปุ่น
พ่อก็กินอยู่เลย
เว้ยปุ่นนี่กับกูก็ได้ ตัวนู้นเจ้ากินมันบ่ไปกินมัน
เด็ดพี่น้อง เรียบร้อยครับผม
ไปนวดหลังให้เจ้าเลย
ลาบ
เอามีอยู่เขาเจ้าถ้าบ่พ่อกิน
ไก่เหนียวมื้อนี้ ลาบไก่แก่
เป็น
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
ถุงนึงอ่ะ
เบิดถุงเลย
มาถุงอ่ะ ยัดลงกันอ่ะ ก็เขาได้ขาแม่เจ้าเห็นว่า
ยัดเลย สุดยอด เสร็จครับ มาพี่น้องครับ ลาบไก่
มือ
เสร็จเรียบร้อยครับผม
จะต้มไข่เนาะ
นี่เลย
นะ
เหลือ
ก็เหลือแล้วเนาะ ตรงนี้จังหน่อยเบิ่งกันถ้าบ่พอก็จังว่ากัน
พื้นของงานเช้ามื้อนี้กินหลายบ่ได้ครับ
ใส่ให้ต้นหอมมันบ่ต้องใส่หรอกเนาะหอมต้น
บ่ใส่ก็ได้อ้าย บ่ อยู่บ้านเฮาเขาบ่ใส่ดอก
เนาะ
เอาครับ
โอ้ เล่าบ้านๆเขานี่ล่ะ
ไก่ สุดยอดครับสวยงามครับผม
จังเพื่อบ่พอ
เดี๋ยวรอต้มอึ่ง
เราต้องดื่มกัน
อ๋อต้มอึ่งเลยครับ สุดยอดเลยอยู่เมืองนอกก็ได้กินพี่สร้างเพิ่น สร้างใหญ่เพิ่น มาสั่งตรงมาจากอุดรครับผม ต้มอึ่งครับต้มอึ่ง อลังการเลยบัด ตัว
อ๋ออาจจะไม่นี่มันใส่แบบคามอน
ดีเลยดิเนาะ พี่น้องครับมากินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้เฮา มีนี่ครับลาบไก่ ต้มอึ่งอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะมื้อนี้ นี่ไงเอาครับ
อู้
ทิบข้าว เหนียว
เออ
ง่ายๆครับมื้อนี้ป๊าดตาแซ่บแฮง
เอาแม่สวยไหม
อาหารอีสาน
เอาอยู่บ่สวยหน่อยนี่เอาแม่สวยใส่ต้มอึ่งตัวนี้
ฮะ ใส่ต้มอึ่ง
เฮาบ่ได้กินในต้มอึ่งเฮาบ่กิน
ตอนเราก็กินต้มอึ่งดิ
บ่
ผม
โอ้มีหน้าตะลองกันคือว่าใส่ไข่มดแดง
ชิม
เอาไปเอาพุ่นเลย
เนี่ยไข่มดแดงเออมีสวยแล้ว
เอา
พอข่อยบ่ได้ใส่อยู่แล้ว
ติ๊บเขา
เลยครับกินเลย
เออ
อันน้ำกินข้าวครับบัด
เปิดฝาติ๊บเขาแล้วสาวทั้ง ข้าวเหนียว
อลังการข้าวเหนียวพุ่นน่ะ
ขาด แม่นอยู่ทั้งข้าวเหนียวนี่ขาดบ่ได้ในวงนี่ปึ๊บนี่
ครับ
อ่ะ ขอพี่น้องครับอาทิตย์เดียวเด้ออัน
ครับครับเรายังไม่ยัง
พัก
มันจังมันได้สวนมือกันเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศ ที่เมืองนอกนะครับไอ้แรงงานไทยเกาหลีใต้นะครับผม
เตา
แรงงานในต่างแดน กินข้าวตอนแลงกับโฮมกันจังซี่ครับ ก็มื้อนี้รังสรรค์แต่แบบ อีสานบ้านเฮาเลยลาบไก่ ลาบไก่ครับ ต้มอึ่งซื้ออึ่งมา กับว่าแพงอยู่ล่ะครับแต่ว่าก็อยู่เมืองนอกก็อย่าว่าแพง เพราะมันหากินบ่ได้ ถือว่าหายากคัก ป๊าดโต พุ่นน่ะต้มอึ่งเพิ่น
ทิชชู่
โต
ทิชชู่
เดี๋ยวแป๊บนึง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 
อลังการ
มันมีของดี
ต้องมีต้อง
มามาครับพี่น้องครับกินข้าวนำกัน
ขาดอะไรตัวต้อง
เดี๋ยวขอชิม
ทิชชู่เห็นบ่ เวลาพระกินข้าวมันก็ต้องเอาในห้อง
ลาบไก่มันก่อน
มา เอา
นี่เห็นบ่ทิชชู่เห็นไหม
ขาดว่าได้
คำนี้ไง
พากันกิน เปื้อนกันมันจังบ่เปื้อนกัน
แก้ว จับครับ มาครับผมพร้อมกันบัด
เจ็บไหมเจ็บมือ
อ้าวตัวหน่อยดูไข่มัน
เป็นไง
เต็มเลย
ไข่อึ่ง
ป๊าด